พระเอกเจมส์จิรายุคิดถึงแฟนคลับไม่น้อยเลยค่ะ หลังจากห่างหายกันนานกว่า 3 ปี ด้วยสถานการณ์โรคระบาดและตารางแน่นเอียด งานนี้ก็เลยถือโอกาสหลังจากเสร็จภารกิจในงานอีเวนต์เปิดตัวละครพิศวาสฆาตเกม ก็นัดแนะชวนแฟนๆ มา enjoy party บอกเล่าเรื่องราวความคิดถึงให้กันและกัน ร้องเพลงและสร้างความสุขแต้มรอยยิ้มให้กันทั่วหน้า เป็นภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่าอบอุ่นหัวใจสุดๆ ส่วน plan fan meeting อย่างเป็นทางการจะมีให้แฟนๆลุ้นหรือเปล่าคะหนุ่มเจมส์
วันนี้พิเศษมากครับเพราะว่าเป็นการออกงานในรอบเท่าไหร่ไม่รู้คือจริงๆผมก็มีออกงานแหละแต่ว่า ค่อนข้างน้อยมากจนแฟนคลับของผมเองก็บ่นว่าแบบช่วยรับงานบ้างหรือช่วยมีงานบ้างนะครับพอมาเจอก็คิดถึงมากเลยนะคือไม่ค่อยได้มีบรรยากาศเนี้ยมานานก็ถือว่าเป็นแฟนมีตย่อมๆของผมเลยในงานวันนี้ครับเรียกว่าหายคิดถึงเลยครับที่แบบทุกคนมาเจอกันแล้วก็คือตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนแบบจะยังคิดถึงแล้วก็รักเราอยู่อย่างนี้คือผมว่าสถานการณ์ปีนี้ หลายๆคนคงอั้นและคิดว่าน่าจะมีเลยครับในปีนี้ไม่บอกแล้วไม่บอกแล้ว
คืนนี้มาเติมรักและ
ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครพิศวาสฆาตเกมตอนแรกเมื่อคืนที่ผ่านมา มีฉากชวนลุ้นที่เจมส์จิจีน่าและพีทพัชระ กระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืน เบื้องหลังเป็นยังไง และจะมีฉากสุดทุ่มเทอะไรอีก ไปขยี้กันค่ะ
ใครจะไปคิดว่าเคยจะโดดน้ำเล่นที่แม่น้ำเจ้าพระยาได้
โดดเองเลย
โดดเองครับ
อืม
ถ่ายทำก็
นานนะเราไปกันหลายรอบมากนะที่เนี่ย
จริงๆเราไปประมาณสัก 2-3 รอบครับรอบหนึ่งก็ประมาณแบบนานอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าด้วยเทคนิคอะค่ะพอเราไปถ่ายในแม่น้ำอะค่ะ
เปลี่ยนขนาดภาพ
มันต้องเปลี่ยนขนาดภาพมุมกล้องตัวเราเองต้องไปอยู่กลางน้ำอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยู่ขอบนะไม่ได้อยู่ตรงขอบ
กลางแม่น้ำ
เราอยู่ตรงกลางและ การ safety ทุกๆอย่างค่ะเขาก็ต้องทำให้มันแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยใช้เวลานิดนึงด้วยกระแสน้ำที่มันพัดไปแล้วตัวเราจะต้องนิ่งอยู่กับที่อยู่ให้ตรงกล้องเงี้ยเขาก็ต้องเอาเชือกมามัดเอวแล้วก็ดึงเราไว้ตัวเราก็อยู่อย่างเงี้ย
ทำไมละครเรื่องนี้ดูน่ากลัวจัง
อย่างเงี้ยค่ะแล้วคือแบบลงคือเราลงกันไป3
ดูน่ากลัวจริง
คนด้วยมีพี่พีทอีกคนนึง
สมมุติถ้าเกิดปกติแล้วละครเรามีแบบประมาณ100โล ที่นี่ก็มีประมาณ 1,000 location ได้เรามีผาไทยล็อกมีผาหินมีทะเลมีไปบนเขา
หินเหล็กไฟ
หินเหล็กไฟ
แม่น้ำเจ้าพระยามีแล้วกลางทะเล เกาะขาม คือยืนอยู่บนเรืออย่างเงี้ยค่ะผู้ร้ายขึ้นมาจะยิงปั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 งโดดลงไปหัวเรือ แล้วก็โดดลงไปกลางน้ำอ่ะ
ละครเรื่องนี้นะครับโรแมนติกดราม่าไตรกีฬาแอคชั่นครับโรแมนติกดราม่าไตรกีฬาแอคชั่นครับ
ค่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
มันขนาดนั้นละค่ะ
บอกว่าเป็นโรแมนติกดราม่าไตรกีฬาแอคชั่นงั้นรอดูทั้งฉากโรแมนติก และฉากวิ่งกับปั่นจักรยานด้วยเลยละกันค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง